เกมเท่าไหร่นะกีฬาพูดมาเลย นักกีฬาอยากเกมเท่าไหร่ ได้ ผมให้เลือกเอาเลย ผมไม่ใช่ปัญหาผมไม่เลือกเอาเลย
เหรียญห้ามันลุ้น
เอานักกีฬาพร้อมนะครับ ศูนย์ ศูนย์
เฮ้ยเบอร์ไหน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  เฮ้ยเบอร์ไหนเบอร์เบอร์เบอร์ผู้ชนะ
หนึ่ง ศูนย์
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะฮะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผม ไหลยาวนะครับคืนนี้ถึงนะครับแล้วแต่นักกีฬานะครับ สว่างหรือ เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ได้นะฮะ คู่นี้นะครับเทิดประชาอุทิศนะครับเจอกับเกียรติราชวิถีรุ่นน้องนะครับ เดี๋ยวแปลข้ามฟรีนะครับชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับเทิดได้เสิร์ฟ เกียรติราชวิถีลากเข้ามา อือหือนะครับ เอฟ ซี พี่เทิดนะครับจากวันนี้จากคิมนะครับทักทายกันเข้ามานะครับ ใคร เอฟ ซี ราชวิถีนะครับกดแชร์กดไลค์นะฮะใครชอบเทิดประชาอุทิศนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะฮะ ใครว่างเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเข้าสนามนะครับคืนนี้ไหลแน่นอนนะครับมีรับแขกนะครับ มีรับแขกนะครับจากฝั่งทนเราครับมาแล้วครับเทิดเกี่ยวขึ้นมาตีหัว โอ้โห ตอนนี้เทิดขึ้นนำครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ เพิ่งเริ่มนะฮะ นะครับ นะครับทีมงานจากป๋าพงนะฮะนี่ครับคู่สร้างนะครับอลูมิเนียมนะครับนี่ครับ วันนี้แจกเสื้อด้วยนะครับเทิด ประชาอุทิศนะครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์นะครับ เทิดได้เสิร์ฟออกนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะฮะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะฮะทักทายกันเข้ามานะครับ ท่านผู้ชมนะฮะระหว่างเกียรติราชวิถีนะครับ กับเทิดปากน้ำครับคุณชอบใครนะฮะ เป็นครั้งแรกนะครับเจอกันนะครับ เทิด ลากเข้าไปตีหัวโอ้โห นะครับนี่ครับหัวปลาดุกนะครับฉายาเขาครับ นะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับสกอร์นะฮะ
ศูนย์
เธอ ลากเข้ามา โอ้โหเป็นสองต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้ครับเริ่ม มันแล้วครับ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์นะหลวง หลวงพี่ป้างนะครับเสียงดังมากนะฮะหลวงพี่ป้างนะฮะ สองต่อศูนย์ แจ้งทุกท่านด้วยนะครับว่านักกีฬานะครับวันนี้มาเยอะนะครับกำลังนะครับทยอยกันเข้ามานะฮะ เมื่อกี้นี้ เทพโยก็เดี่ยวกับเกียรติไปแล้วนะครับสองเซตนะครับเกียรติต่อสามแต้มนะครับ เทพโยชนะสองเซตรวดนะฮะ นี่เกียรติมาไม่ฟิตหรือเปล่านะฮะ ต้องดูกันนะครับ สวัสดีนะครับทีมงานจาก ลาดวิถีนะครับสวัสดีพี่ชัยนะครับผม แล้วก็ทักทายป้างัดนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ จีขวามา เกียรติลาดวิถีตีหัวนะออกนะฮะ คู่นี้นะครับต้องลุ้นกันนะครับไม่แน่นะฮะเทิดอาจจะเป็นต่อนะครับลงสนามครับ นะครับ
ศูนย์ สอง
ศูนย์ต่อสองครับ โอ้โหไม่ข้ามนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับชอบฝั่งไหนนะครับ เกียรติลาดวิถีฝั่งโน้นนะครับถอดเสื้อนะครับฝั่งนี้เทิดปากน้ำนะครับ สมุทรปราการนะฮะเกียรติลากเข้ามาโอ้โหสะบัดข้อนะครับ สวัสดีเดชปากน้ำนะครับทักทายสปอนเซอร์เดชด้วยนะฮะสวัสดีเทพทองหล่อครับ กุ้งลาดวิถีนะส่งเสียงหน่อยครับลาดวิถีครับ
ศูนย์สอง
เอฟ ซี เทิดปากน้ำขอบคุณครับ โอ้โหเสิร์ฟดี นะฮะ ขอเจอหน่อยนะครับ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ โอ้โหตัดนะครับ วันนี้เทิดตัดดีนะฮะ ที่เด็ดคือลูกเสิร์ฟนะครับเจ้าเทิดนะฮะวันนี้ว่า นะครับสำหรับน้องเกียรตินะครับถ้าผ่านพี่เทิดได้นะฮะถือว่าคุณแน่จริงๆนะฮะ สะดุดเทพนะครับ อ่านะครับใครที่ กำลังรับชมนะครับ สะดุดไหมฮะสะดุดไหมครับแจ้งเข้ามาหน่อยนะครับใครดูชัดเจนบ้างนะครับ เพราะว่านะฮะ ป๋าบอกว่าสะดุดนะครับผม อ่านะครับอาจจะเป็นที่สัญญาณหรือเปล่านะฮะ หรือใครที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ สะดุดไหมฮะทักทายกันเข้ามาหน่อยนะฮะแจ้งผมหน่อยนะครับ นะครับจากปากน้ำบอกว่าสะดุดนะครับ มันหมุนนะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับเทพโยนะฮะ
กีฬาพร้อมแต้ม
นะครับ
สี่ ศูนย์
ไม่สะดุดนะครับพี่ขอบคุณนะครับพัทยาชัดเจนมากขอบคุณครับ บางทีนะครับใครที่สะดุดนะครับออกแล้วเข้ามาใหม่นะฮะช่วงนี้นะครับหน้าฝนนะครับถ้าใครใช้ ดี แท็ก นะครับ อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนคลื่นนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนสัญญาณใหม่ได้นะฮะเกียรติสู้ๆนะครับลายวิถีโอ้โหหัวปลาดุกนะฮะ ของเขาดีจริงๆนะครับ สวัสดีผู้ชายนะครับทักทายไม่สะดุดขอบคุณมากนะครับผม นะครับเกียรติชนะเอา รางวัลกับผมนะฮะลาวิถีส่งเสียงมาแล้วนะครับ เกียรติราชวิถีลากเข้ามา ปาดใส่เน็ตอีกแล้วนะครับ น้องเกียรตินะครับน้องเกียรติเล่นวันนี้นะครับผม เดี่ยวกับน้องเกียรติไปแล้วที่สองเซตรวดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน้องเกียรติอ่อยหรือยังไงไม่ทราบนะฮะ ก็สไตล์เหมือนจะปาดติดเน็ตเหมือนเดิมนะฮะไม่สะดุดนะครับผม บอสะดุดนะครับขอบคุณนะครับผมที่ติดตามนะครับ ใครสะดุดไม่สะดุดเนี่ยใคร รับชมที่ไหนครับสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะสะดุดนะครับ นะครับผม ใครที่สะดุดออกแล้วเข้ามาใหม่นะฮะ แจ่มครับพี่ขอบคุณครับนะครับ ตอนนี้ศูนย์ต่อห้านะฮะ
แต้ม ศูนย์ห้า
สวัสดีนะครับทีมงานบ้านมะขามนะครับทักทายเข้ามานะฮะ เทพโยไม่กล้าต่อนะครับไม่กล้าต่อน้องฟุกนะครับเทพโยเวทเดียวกับ เหลือเฟือนะฮะหรือว่าปีศาจนะครับเวทเดียวกันนะครับ
ห้า ศูนย์
ห้าต่อศูนย์นะครับอยู่ราวชัดเจนนะครับ เสิร์ฟดีมากนะเจ้าเทิดนะครับ โอ้โหออกนะครับ อ่านทางหัวดีๆมากนะครับต้นตำรับหัวนะครับเทิดนะครับ วันนี้ใส่เสื้อคู่สร้างนะครับเอาใจป๋าพงนะครับอลูมิเนียมนะฮะสุดยอดนะฮะ ให้เล่น ชั่วโมงนี้นะครับลาดพร้าวชัดเจนขอบคุณนะครับผมชลบุรีก็ชัดเจนนะครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ต่อห้านะฮะ จีสายเทิด ลากเข้าไปออกนะฮะคิดจะเล่นเหลี่ยมครับคิดว่าจะแปรแดกนะฮะไม่ได้นะครับ เทิดต้องเอา ให้ละเอียดนะครับผม แจ้งทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับเชิญที่สนามได้นะครับ เพราะว่านักกีฬาเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะฮะ เสิร์ฟพลิกเน็ตพลิกเน็ตเข้ามาตีหัวนะครับดักหัวไม่ได้นะพี่เทิดกับโยออกใครลูกเสิร์ฟดีกว่านะฮะ เทิดต่อเทพโยห้าแต้มนะครับออกคนละเซตนะครับ
ห้าหนึ่ง
ทีมงานหลวงพี่ป้างก็มาแล้วนะครับใครสนใจก็มาเลยครับ เกียรติราชวิถีลากเข้ามาไม่เข้านะครับ ลากเข้ามาฝานแตงอือหือ
ก็ดี
เอฟ ซี โยขั้นเทพนะครับขอบคุณนะครับผม หน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่ยังมีนะครับ เมื่อกี้ครับเทพโยก็เปิดสนามให้แล้วนะครับเดี่ยวกับเกียรติราชวิถีนะครับเกียรติต่อสามแต้มนะครับ เอาชนะเกียรติไปสองเซตรวดนะฮะอาจจะเก่งแต่ในฝั่งทนนะครับเทพโยนะครับ เก่งแต่ในบ้านนะครับ ออกนอกบ้านนี่ก็นะครับ หมูหมูหมาหมานี่แหละครับไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะ นะครับ สวัสดีอุกิ่งแก้วนะฮะอุกิ่งแก้วสนใจนะครับกับเทพได้นะครับฝั่งทนนะครับผม เพราะว่าถ้ามาฝั่งทนจะมีราคานะครับ เพราะว่าถ้าไปเสรีไทยเทพโยมีคนลงให้น้อยนะครับ เลยไม่ได้ซ้อมด้วยนะครับ ถ้าฝั่งทน เอฟ ซี ก็น่าจะมีนะครับ ห้าหกเจ็ดพันขึ้นไปนะครับเทพโยรับแขกให้ผมนะครับสิไปครับ เชิญนะครับผมกุ้งลาดวิถีนะครับมาพบเทพโยเลียวให้เดี๋ยวให้ปั๊บเลยนะครับ นะครับราคาหลักพันขึ้นเลยนะครับน้องกุ้งนะครับ หกต่อหนึ่ง ตัดขวา ยกเข้ามา เหยียบอือหือ เหลี่ยมนี้นะครับ ถ้าน้องเกียรติผ่านเทิดนี้ครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าเทิดนี่นะครับหลายเล่ห์เหลี่ยมนะฮะ นะครับสวัสดีจ่าคิมนะครับ ทักทายเหลือเฟือนะครับปีศาจนะครับ ปอนสวนเบนนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะเรียนเชิญนะครับ นะครับ คู่ต่อไปนะครับจีบเหลี่ยมกันได้ได้เลยนะครับ โอ้โหเหลี่ยมหัวครับ โตบางมดเสมอแต้มมีให้พันขึ้นนะครับ
สอง หก หนึ่ง
หกต่อหนึ่งครับ เกียรติราชวิถีลากเข้ามา โอ้โหมงมาใส่แปรอีกนะครับเจ้าเกียรตินะฮะ เป็นเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ น้องเกียรตินะครับวันนี้โดนสอนมวยนะครับ คืนกินนะครับคู่นี้นะครับลงสนามนะครับเกียรติ น้องเกียรติมีให้เยอะนะครับเทิดไม่สู้นะครับไม่สู้ราคานะแจ้งไว้ก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะครับ ไม่ต้องต่อแต้มนะครับเสมอแต้มนะครับพุทธบูชาเสมอแต้มนะครับอยากรับลูกเสิร์ฟนะครับอยากรับลูกเสิร์ฟน้องอุนะครับเห็นเดี่ยวกับเบสบางนาแล้วนะครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดต่อหนึ่งครับ โอ้โหสาย ยกห่างเน็ตนะครับไม่ ลากไม่เข้านะฮะ พอดีเจ้าเหลือเฟือนะครับกำลังเดินทางนะครับเหลือเฟือบอกนะครับมาจริงหรือเปล่าเหลือเฟือครับ นะครับ เรียนเชิญนะครับ
หนึ่ง
เสกคู่สร้างก็อยู่นี่นะครับไม่ได้ไปไหนครับ ลากเตะนะครับไม่ได้นะเกียรติ วันนี้เกียรติโดนนะครับ เพราะว่าเตะสองสองไปแล้วสองเซตนะครับ นี่ครับสภาพนะฮะ เกียรติราชวิถีนะฮะ นะครับทักทายกันเข้ามานะครับหลวงพี่ป้างนะครับ มีเหลี่ยมแล้วนะครับคู่ต่อไปนะครับ ห้วยขวางนะครับทีมงานโก้กับเสียวัดนะครับ เจอกับบางมดนะครับคู่ต่อไปครับ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า ซ้ายไม่ได้กินนะครับ ของเขาดีจริงๆนะครับ หัวดีมากนะเจ้าเทิดนะครับเก้าต่อหนึ่ง ดูลูกเสิร์ฟครับ หลอกหน้าเท้าปาดไป คือ ลูกเสิร์ฟไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะครับแต่พื้นการลากตะกร้อนะครับ เจ้าเทิดลากดีกว่านะฮะ น้องเกียรตินี่ยังสเปะสปะอยู่นะฮะ ตื่นเต้นหรือเปล่านะน้องเกียรตินะครับ พลิกเน็ตเกียรติโดนแล้วนะครับ โอ้โหนึกว่าไม่ข้ามนะครับเป็นสองต่อเก้านะครับ เขียดนิกไหวไหมนะครับ ไม่เข้าใจนะครับเขียดนิกไหวไหมนะ เดี๋ยวแปลข้ามฟรีกับนิกแหละครับนะครับ ตอนนี้เจ้าเกียรตินะครับถามหาน้ำแล้วนะครับจะเป็นลมครับ เจอเทพโยสามมิติไปนะครับเรียกรถโรงพยาบาลจุฬามารับ
เดี๋ยวของพี่โยนี่ลงรายการไม่รอเลย
ครับผม แต้มเดิมนะครับ ต่อเทพโยสามแต้มเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เทพยังไม่ลากปาดลากเตะเลยนะเกียรติ เออเจ้าคู่นี่ไงนี่ อ้าวขอคู่เทิดนี่
แต้มสอง เก้า
สองต่อเก้า โอ้โหลูกนี้นึกว่าจะข้ามแล้วนะฮะขอแชร์นะครับเทพโยครับแชร์เลยครับไม่เสียภาษีไม่เสียเทคนะครับ แชร์เลยครับ
เก้าสอง
ตาห้วยขวางนะครับรับชมอยู่นะครับให้ กำลังใจน้องเกียรตินะครับ คนเยอะไหมครับนี่ครับมีหลายชีวิตเลยครับนี่ครับ เดาะพื้นอยู่ครับหลายชีวิตนะครับ
เก้า
หลายชีวิตนี่ครับอยู่สนามนะครับไม่ใช่ติดถ้ำหลวงนะครับ เหยียบไม่ใส่ น้องเกียรติน่าจะไม่มีแรงนะฮะ เล่นตะกร้อวันนี้ลากนะครับไม่ค่อยดีนะครับ เก่งบ้านมะขามวันนี้เจอที่บางนาซอยสี่นะครับ นะครับ เห็นว่าจะมาอยู่นะครับบอกว่ากำลัง
เก้า
จะมาพร้อมกับทีมงานของ เสียดนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ถ้ามาปุ๊บค่ายแท้งน้ำวิทย์นี้ปืนใหญ่มาเลยนะครับ โอ้โหเหลี่ยมหัวครับ
รอรอรอข้ามของเก่งบ้านมะขามอยู่เนี่ย
แชร์แล้วครับขอบคุณครับ ตอนนี้เก้าต่อสามเกมสิบห้า
สาม
ไม่มีเดียวนะครับ ปั่นหน้าขวา ลากเข้ามา โอ้โหหัวนี้เทิดอ่านได้อยู่แล้วครับเทิดหัวอาชีพอยู่แล้วครับ สุดยอดนะครับ เสิร์ฟแปรถ้าไม่กินเทิดนี้เหมือนหยอกกันแล้วนะครับ
สิบ ต่อสาม
ต้องมีรหัสนะลูกเสิร์ฟนะครับ เอ้ยซ้ายมา ลงลงเส้นนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเกียรติเตะแบบนี้เอาไปเจ็ดแต้มนะ เกียรติเกียรติกุ้งกุ้งกุ้งบอกว่าเอาไม่ใช่ตักบอกว่าเกียรติเตะแบบนี้เอาไปเจ็ดแต้ม <laughs> นะครับ เข้ามาเลยครับน้องตักนะครับ
สาม
สวัสดีเจ้ากล้องนะครับ ตอนนี้ขอลงรายการกับเกียรติด้วยนะครับเทพโยนะฮะ เกียรติต่อสามแต้มนะอยากชิมนะให้ให้เกียรติแก้อยู่นะครับเมื่อกี้โดน กินเกียรติไปแล้วครับสองเซตรวดนะฮะสนามซ้อมเทพโยเก่งนะครับ ชั่วโมงนี้ครับ เทิดเหลี่ยมหัวดีมากๆนะฮะ
สามสิบหนึ่ง
ผมเด็กใหม่ต่อผมหน่อยนะครับต่อไปสองแต้มไป นะครับ ที่ดูหัวครับ หัวนี้ครับไม่ต้องใช้เรี่ยวแรงอะไรเลยครับเจ้าเทิดนะครับ
สิบหนึ่งสาม
หัว หัวเทิดก็ศึกษาจากเทพนี่แหละ ออกครับผม
ก็ออกครับ
หัวสามมิติขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาใหม่ฮะ
สาม สิบหนึ่ง
มาเลยครับกำลังเดินทางก็มาเลยครับก็มาเลยครับใจเย็นครับ สนามไม่หายไปไหนครับ โอ้โหจะเตะใส่แต่เน็ตนะครับ เจ้าเกียรตินะครับ ทีเด็ดคือลูกเสิร์ฟนะครับ เวลาเสิร์ฟตันปุ๊บนะครับใจมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับการเล่นเดี่ยวตะกร้อนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นครับ
กูได้ยินข่าวว่ามึงมึงเลยหลบกูเลยเหรอมึงปิดเวทีเลยเหรอ
สิบหนึ่ง
ไม่ใช่ไปนู้นเขาเตะเยอะเราไม่มีเงินเรามีสามสี่พันคนเดียวลงเขามาเป็นหมื่นอย่างนี้ใครจะไปสู้หรอครับ ที่ที่ผมให้สามแต้มเลยครับเรียกมาสิครับ เขาไม่สู้ อ่าเพราะพอไปเตะที่นู่นปุ๊บเขาก็มีคนลงให้ฝั่งนู้นอีกไง ฮะ บอสเจ้านี่แหละตอนนี้แหละครับ พี่เจียน จบคู่นี้คู่นี้นะสองสองนะ
ครับผม
คู่นี้รับแขกเพราะว่าคู่อื่นเจ้าถิ่นรอไปก่อนแล้วก็
รับแขกนะครับครับลูกรับแขกคู่ไหนเตะเลยครับ
นะครับต่อนนี้ก็จะก็จะเป็นเสียวัดกับโก้นะครับแล้วก็น้องและกับเทพนะครับ ตกลงกันให้ได้นะครับนักกีฬาครับ
นิกนิกรอก่อนนิก
ครับ
คู่นี้ก็เตะก่อน
ให้ผู้ผู้ให้ผู้มาเยือนก่อนรับแขก
สอง option สอง option
สองเตะสองสองท่านไปเลยครับ เคยเตะกับปิ๊กชัยภูมิยังยังนะครับผม
เตะกันคนละเซตดิ
นะครับ
อย่าไปสอง option เลยไม่ได้ ลูกเดียวนะครับ สิบสองสาม
สิบสองต่อสามครับดูลูกเสิร์ฟครับโอ้โหรู้สึกได้จากเทพโยเยอะนะครับ นี่ครับเทิดเทพโยไปซ้อมให้ที่สาทรนะครับ
เอาพี่ไปก่อนก็ได้แล้วแต่
ไม่คือไม่ใช่เขาตกลงกันว่าสอง option ไง อ่าก็เบรกเกมได้
สิบสอง
สามต่อสิบสองครับ ที่สายไป ลากเข้ามาเทิดแปรมานะครับ ใบละสี่สี่สิบเก้าห้าสิบล่ะ โกโก้เล่าหน่อยไหม นะครับคู่ต่อไปนะครับโก้นะครับกับเสียวัดนะครับจากห้วยขวางนะครับ เจอกับบางมดนะครับป๋าเทพ กับ ตาตาก็นะพี่เทพถ้าหาเหลี่ยมมากไม่ได้เตะหรอกครับเพราะนักเพราะนักนักกีฬาเรามีแค่นี้เนี่ยไม่ต้องไปอ่านอะไรมากมายเตะสอง option นี้มันต้องต่อเนื่องครับถ้าไปรออีกก็ไม่ได้ อ่ามันต้องเตะเตะต่อเนื่องไปเลย สองสองเอ่อสอง option อ่ะเตะต่อเนื่องไปเลย
ห้า สิบสอง
ห้าต่อสิบสองครับ ตีขวามา เทิดแน่นจริงๆนะฮะ แปรข้ามฟรีนะครับคู่นี้ครับเทิด เจอกับเกียรตินะครับตอนนี้สิบสองต่อห้านะครับ เกียรติไม่ผ่านนะครับ ลูกเสิร์ฟไม่ได้กินเทิดนะครับ
ลูกเดียวนะครับ
นะครับ เทพโยกับเกียรติน่าจะมีแก้กันอยู่กันอยู่นะครับในรายการนะครับตกลงกันไว้แล้วนะครับ ตกลงกันไว้แล้วครับ เตะกับน้องเกียรติไปนะครับเมื่อสักทุ่มหนึ่งครับ น้องเกียรติต่อสามแต้มนะครับอ่อยเทพโยไว้สองเซตนะครับเซตละพันร้อยครับขานอกประมาณ สองสามพันนะฮะ ขอลงรายการเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เทพโยก็สู้เหมือนเดิมนะครับขอสามแต้มพอนะครับไม่ต้องขอเยอะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับห้าสิบสอง
ห้าต่อสิบสอง จีมาเทิดลากเข้ามาตีหัว โอ้โห หัวเขาดีจริงๆครับ นี่ครับทีมงานหลวงพี่ป้างครับนี่ครับหลวงพี่ป้างครับ นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นนะครับเสกคู่สร้างนะครับ
ลูกเดียวนะครับ สิบสองห้า
แน่นลากเข้าไป โดนเกี่ยวอีกนะครับ ตอนนี้นะครับนะครับ ตอนนี้น้องเกียรติลากตะกร้อนะครับเหมือนกิ้งกาเลยนะครับ อ้อมต้นไม้ครับ พื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเทพลงรายการกับผมเลยครับเตะให้นะครับน้องกุ้งนะครับ แปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับสำหรับน้องกุ้งนะครับ นะครับ เอาเอาเอานะครับสำหรับคู่นี้ครับ เป็นคู่ต่อไปนะครับค่ายบางมดนะครับเจอกับห้วยขวางนะครับ คู่นี้ก็สอง option ครับแปรข้ามฟรีกับฟรีข้ามฟรีนะครับเกมสิบสามไม่มีดิวทั้งสองเซตนะครับ เทพโยครับวิจารณ์เสกคู่สร้างให้หน่อยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับหัวเปียกตลอดนะครับขนาดว่าทำโดมให้แล้วยังเปียกอยู่เลยครับ ช่วงนี้ครับแต้มสูสีใจไม่ดีเสกนี่รีบกลับรถ กลับบ้านทันทีครับ ใจไม่สู้ครับถ้าแต้มนำนะเสกยิ้มนะครับ โรฮิงญานะครับถ้าแต้มเขาเขานำปุ๊บนะครับรีบลงเรือเลยครับกลับอินโดเลยครับ ไหลถึงบังกลาเทศแล้วนะครับนี่เสกคู่สร้างครับนี่ครับ นะครับน้องปิ๊กฝากคิดถึงนะครับนี่ครับ
ถ้าไม่มีก็แก้กันไปเลยนะครับถ้าไม่มีใครต่อคิวก็แก้
อ่าพี่เชียนให้พี่เชียนให้เขาเตะสอง option ไปเลยพี่แป๊บเดียวเอง
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็แผลละพันร้อยพันร้อยทีละ
เออใช่ครับไม่คืออย่างเงี้ยเพราะว่ามันต่อเนื่องเขาอาจจะพักแล้วมันอาจจะไม่ยืด
ได้ผมไม่ว่าครับ
เอานะครับ สองสองเซน สองเตะเตะเตะสองเซตไปเลย สอง option แล้วเราก็หาเหลี่ยมรอไปเลยก็รอกันเตะได้นะครับ อ่านะครับนี่ครับถอดเสื้อนะครับ
กรรมการคุยไปเลยกรรมการ
ถอดถอดนี่ถอดเสื้อนี่ก็จะเป็นนะครับ ถอดเสื้อนี้ก็จะเป็นป๋าเทพนะครับทีมงานจากบางมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมีเป็นคลิป คนละคู่กันเลยนะครับตัดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใหม่